รายงานผลภาพความสำเร็จของนักเรียน โรงเรียนศึกษาพิเศษชัยนาท จำนวนนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาในแต่ละปีการศึกษา และได้ดำเนินงาน จัดทำเส้นทางชีวิตสู่ความสำเร็จให้นักเรียน ครูรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ค้นหาเป้าหมายชีวิตของตนเอง ครูให้คำปรึกษาด้วยกระบวนการ โคชชิ่ง แบ่งกลุ่ม นักเรียน ส่งเสริมพัฒนาและแก้ปัญหา ส่งเสริมความสามารถและความถนัดของแต่ละบุคคล ส่งเสริมให้เข้าร่วมประกวดแข่งขัน จัดเวทีให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ ส่งเสริมอาชีพให้กับนักเรียนได้รับการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น และได้ประกอบอาชีพตามความสามารถความถนัดอย่างภาคภูมิใจ นายน่านนาที มหาราช จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2563 ปัจจุบันศึกษาต่อวช สายอาชีพ สาขาสารสนเทศ วิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่ พัทยา เป็นนักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งทีมชาติไทย ทำงานพาร์ทไทม์ Royal Garden Plaza Pattaya รับจ้างอิสระ นางสาวคาจาริน วงศ์พินิจ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2563 ปัจจุบันศึกษาต่อวช สายอาชีพสาขา คอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยี พระมหาไถ่ พัทยา และจะศึกษาต่อสาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล วิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่ พัทยา นายวันโชค กลิ่นกัด จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 ปัจจุบันสำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล วิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่ พัทยา ประกอบอาชีพ รับจ้างเขียนเพลงทุกแนว อีสานอินดี้ ไทยลูกทุ่งสตริง ขายทำนองเพลง รับจ้างร้องเพลง มีผลงานเพลงที่แต่งแล้วโด่งดัง ได้แก่ กินเก่งเลี้ยงง่าย สบายใจได้ไม่ดื้อ นางสาววราพร เค้นชัยภูมิ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 ปัจจุบันสำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล วิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่ พัทยา ทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศ กำลังศึกษาต่อ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรม นวัตกรรมการจัดการการกีฬา นางสาววิภาดา ภูลสวัสดิ์ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2564 ปัจจุบันศึกษา สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยสุพรรณบุรี ขายช่องออนไลน์ควบคู่ไปด้วย นายกัสมาใจดี จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 ปัจจุบันประกอบอาชีพ รับจ้างวาดรูปขายทั้งในช่องทางออนไลน์ และรับวาดรูปตามบ้าน นายอดิศักดิ์ เหมเกิด จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2449 ปัจจุบันประกอบอาชีพ ขายก๋วยเตี๋ยวโบราณที่จังหวัดชัยนาท นางสาววริศลานาแก้ว จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 ปัจจุบันกำลังศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่ พัทยา สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล 1 นายพงศกรแซ่อึ้ง จบปีการศึกษา 2564 กำลังศึกษา สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ 2 นายธีรพัฒน์ พุ่มเฉลียว จบปีการศึกษา 2564 กำลังศึกษา สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ 3 นายกิ่งทอง ประยูรมหิศร จบปีการศึกษา 2564 กำลังศึกษา สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่ พัทยา ส่งเสริมนักเรียนให้มีความสามารถทางด้านกีฬา ดนตรี และทักษะอาชีพ ความสำเร็จของนักเรียน โรงเรียนศึกษาพิเศษชัยนาท ค่าร่วมแข่งขันกิจกรรม Show and Share 2023 สิ่งประดิษฐ์สมองกลฝังตัว ประจำปีการศึกษา 2566 กิจกรรมการประกวดสิ่งประดิษฐ์สมองกลฝังตัว ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยได้ส่งผลงานโครงงานโรงเห็ดอัจฉริยะ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ประเภทโครงงานสิ่งประดิษฐ์เพื่อการเกษตรอัจฉริยะ เด็กหญิงสิริกรบางหลวง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนศึกษาพิเศษชัยนาท เข้าเป็นตัวแทนนักกีฬาวีลแชร์ บาสเกตบอล ทีมชาติไทยแข่งขัน 2023 IWBF วีลแชร์บาสเกตบอล รุ่นอายุไม่เกิน 25 ปีหญิง ชิงแชมป์โลก ผลการแข่งขันได้อันดับที่ 7 ของโลก โดยมีทีมเข้าแข่งขันจำนวน 10 ประเทศ ณ อินดอร์สเตเดียม หัวหมาก การกีฬาแห่งประเทศไทย เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาบ็อกเซียชิงแชมป์ประเทศไทย ประจำปี 2567 ณ ศูนย์ฝึกกีฬาคนพิการแห่งชาติ จังหวัดสุพรรณบุรี ในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนศึกษาพิเศษชัยนาท ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมการฝึกซ้อม เพื่อเข้าร่วมแข่งขันวินแชริซิ่งกีฬาคนพิการ นอกจากนี้ยังส่งเสริมกีฬา เอสปอร์ต เป็นส่วนหนึ่งของกีฬาที่เกี่ยวกับการแข่งขันวิดีโอเกม โดยมีการแข่งตามประเภทของวิดีโอเกม เช่น เกมวางแผนการรบ เกมต่อสู้ มากกว่าชื่อเสียงที่โรงเรียนได้รับรางวัลมากมาย นั่นก็คือความภาคภูมิใจที่ได้เห็นลูกๆนักเรียนได้ประสบความสำเร็จในชีวิต ทางด้านการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพ ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรีและอย่างมีความสุข